ประเทศฮังการีเป็นประเทศที่ถือได้ว่าเป็นดินแดนแห่งประวัติศาสตร์และสถาปัตยกรรมอันเก่าแก่มากมาย และสถาปัตยกรรมสุดตระการตานี่แหละค่ะที่มันดึงดูดผู้คนจากทั่วโลกให้เดินทางไปเยี่ยมชมเมืองที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์นี้ แต่เห็นสวยงามแบบนี้ที่นี่ก็มีประวัติศาสตร์ที่เรียกได้ว่าเป็นโศกนาฏกรรมครั้งสำคัญที่เคยสูญเสียผู้คนไปนับหมื่นเลยนะคะ โศกนาฏกรรมที่ว่านี้คืออะไรแล้วทำไมมันถึงเกิดขึ้นได้เดี๋ยววันนี้แอร์จะเล่าให้คุณผู้ชมฟังเองค่ะ ริมฝั่งแม่น้ำดานูบใน budapest ไม่ไกลจากอาคารรัฐสภาฮังการีมีรองเท้าคร่ำครึจำนวน หกสิบ คู่ที่คนนิยมสวมใส่ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ มีทั้งรองเท้าผู้หญิงรองเท้าผู้ชายและรองเท้าเด็ก และถ้าคุณได้เข้าไปมองใกล้ๆสักหน่อยคุณจะเห็นได้ว่ารองเท้าพวกนี้เป็นสนิมเพราะมันได้ทำขึ้นมาจากเหล็กและฝังอยู่ในคอนกรีตของเขื่อน พวกมันเป็นอนุสรณ์สำหรับชาวยิวฮังการีซึ่งในฤดูหนาวปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ที่ถูกยิงตรงริมฝั่งแม่น้ำดานูบโดยผู้ที่ยิงก็คือสมาชิกของกลุ่ม Arrow Cross ซึ่งเป็นกลุ่มคนหัวรุนแรงค่ะ อนุสรณ์สถานแห่งนี้เป็นที่รู้จักในชื่อ The Shoes on the Danube Promenade ออกแบบโดยผู้กำกับภาพยนตร์ can togay และช่างประติมากร gyula pauer ค่ะ รองเท้าเหล่านี้มันถูกสร้างไว้บนริมเขื่อนของแม่น้ำดานูบใน budapest เมื่อวันที่ สิบหก เมษายน ปี สองพันห้า ที่สามแยกตรงอนุสรณ์สถานแห่งนี้จะมีป้ายเหล็กหล่อเขียนเอาไว้ว่าเพื่อรำลึกถึงเหยื่อที่ถูกยิงไปในแม่น้ำดานูบโดยกลุ่มอาสาสมัคร Arrow Cross ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ถึง สี่สิบห้า ค่ะ แล้วอะไรที่มันเป็นสาเหตุทำให้ชาวยิวเหล่านี้ต้องโดนสังหารเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ในช่วงฤดูใบไม้ร่วงและฤดูหนาวนั้นหลังจากที่เยอรมันได้เข้ายึดครองฮังการีและทำการล้มล้างอำนาจ miklos horthy พวกเขาก็ได้นำ Ferenc Szalasi หัวหน้ากลุ่มพร้อมกับพรรค Arrow Cross ลัทธิฟาสซิสต์ที่ต่อต้านการแบ่งแยกเชื้อชาติอย่างรุนแรงขึ้นสู่การเป็นรัฐบาลค่ะ และตัว Ferenc Szalasi เองก็เข้ามามีอำนาจในฐานะนายกรัฐมนตรีของฮังการี Arrow Cross ได้นำความหวาดกลัวมาสู่ budapest กองทหารรักษาการ Arrow Cross วิ่งอาละวาดไปตามท้องถนนใน budapest ทุบตีปล้นสะดมและสังหารชาวยิวอย่างเปิดเผย ทำให้ชาวยิวหลายพันคนถูกสังหารทั่วเมือง และทำไมเขาต้องพาชาวยิวไปยิงที่ริมแม่น้ำน่ะหรอคะเพราะแม่น้ำจะได้พัดพาศพไปยังไงล่ะคะ บ่อยครั้งที่พวก Arrow Cross บังคับให้เหยื่อชาวยิวถอดรองเท้าก่อนที่จะยิงพวกเขาลงในแม่น้ำดานูบเพราะรองเท้าเป็นสินค้าที่มีค่าในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง นักฆ่าสามารถใช้มันหรือแลกเปลี่ยนในตลาดมืดได้ค่ะ นี่คือความเป็นจริงทางประวัติศาสตร์ที่อยู่เบื้องหลังอนุสรณ์สถานแห่งนี้ บางครั้ง Arrow Cross ก็ดึงเชือกผูกรองเท้าออกจากรองเท้าเด็ก และใช้มันมัดมือเหยื่อชาวยิวที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ก่อนที่พวกเขาจะถูกยิง นักฆ่าเหล่านี้ทำกับเหยื่ออย่างไร้ความปราณี ผู้ที่ตกเป็นเหยื่อก็ต้องเผชิญหน้ากับฆาตกรโดยไม่ปิดตา ในบางครั้งกลุ่ม Arrow Cross ก็จะมัดมือของชาวยิว สอง หรือ สาม คนไว้ จากนั้นพวกเขาจะยิงคนที่ถูกมัดไว้ด้วยกันเพียงคนเดียว ศพจะดึงเหยื่อที่ยังมีชีวิตอยู่ลงแม่น้ำไปด้วยค่ะ ศพทั้งหมดจะถูกมัดไว้ด้วยเชือกผูกรองเท้าและลอยไปตามแม่น้ำ หากคนของกลุ่ม Arrow Cross สังเกตเห็นว่าชาวยิวยังมีชีวิตอยู่ พวกเขาจะใช้เหยื่อเป็นเป้าซ้อมรบทันทีค่ะ อย่างไรก็ตาม ชาวยิวส่วนใหญ่โดยเฉพาะเด็กๆ เสียชีวิตทันทีเพราะน้ำเย็นจัด ในช่วงวันแห่งความสยดสยองในฤดูหนาวปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า แม่น้ำดานูบสายนี้เป็นที่รู้จักในชื่อสุสานชาวยิวค่ะ ต่อมาโทเก้และพาวเออร์ต้องการที่จะรำลึกถึงผู้ที่ตกเป็นเหยื่อของความโหดร้ายนี้ พวกเขาเลยเกิดความคิดที่จะใช้รองเท้าของเหยื่อบางคนที่ถูกทิ้งไว้ริมฝั่งแม่น้ำมาเป็นอนุสรณ์สถานให้โลกได้จารึกอีกด้วยค่ะ อนุสรณ์แห่งนี้มีผลต่อความรู้สึกของผู้พบเห็นเป็นอย่างมากนะคะ เพราะรองเท้าพวกนี้ทำให้เราต้องเผชิญหน้ากับคำถามว่ารองเท้าเป็นของใคร ใครคือคนที่หายไปจากประติมากรรมนี้ นอกจากนี้รองเท้าแต่ละรุ่นยังมีความแตกต่างกันอีกด้วย บางคู่มีส้นที่ทรุดโทรม บางคู่มีเชือกผูกรองเท้า หรือมีสายรัดเปิดทิ้งไว้ บางรุ่นเป็นรองเท้าทรงคลาสสิกของผู้หญิง หรือแม้แต่รองเท้าบูทของคนงาน แล้วก็ยังมีรองเท้าเล็กๆของเด็กๆอีกด้วยนะคะ รองเท้าที่แตกต่างกันเหล่านี้เป็นตัวแทนของชาวยิวแต่ละคน แต่ละอาชีพ นั่นแปลว่ากลุ่ม Arrow Cross ไม่เคยไว้ชีวิตใครหรืออาชีพใด แม้กระทั่งเด็ก พวกเขาก็ยังไม่เคยไว้ชีวิตเลยค่ะ ผู้คนที่มาเยี่ยมชมอนุสรณ์สถานแห่งนี้ บางครั้งก็จุดเทียนหรือวางดอกไม้ไว้ในรองเท้าค่ะ เพราะมันเป็นเครื่องเตือนให้พวกเขานึกถึงใครบางคน นี่คือสิ่งที่ทำให้อนุสรณ์แห่งนี้อยู่เหนือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในฮังการีเมื่อเกือบ แปดสิบ ปีที่แล้ว เราสามารถมองดูรองเท้าที่วางทิ้งไว้ และสวมบทบาทเป็นของผู้ที่ถูกสังหารได้ ทั้งในแง่ตัวอักษรและในเชิงเปรียบเทียบ ซึ่งอนุสาวรีย์แห่งนี้ก็ทำให้พวกเราทุกคนยังคงรำลึกและนึกถึงเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในสถานที่แห่งนี้ด้วย หลายๆคนน่าจะสงสัยใช่ไหมคะ ว่าจุดจบของ Ferenc Szalasi เป็นอย่างไร ภายหลังสงคราม Ferenc Szalasi ถูกจับกุมและถูกไต่สวนโดยศาลฮังการี ในข้อหาที่ได้ทำการสังหารหมู่ชาวยิวประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน คน นั่นจึงทำให้เขาถูกตัดสินลงโทษประหารชีวิตด้วยการแขวนคอสำหรับการก่ออาชญากรรมสงครามและอาชญากรรมต่อมนุษยชาติค่ะ นี่ก็เรียกได้ว่าเป็นการสูญเสียครั้งประวัติศาสตร์ของประเทศฮังการีอีกเหตุการณ์หนึ่งเลยล่ะค่ะ และณปัจจุบันสถานที่แห่งนี้ก็ได้กลายเป็นอนุสรณ์สถานให้นักท่องเที่ยวได้ไปถ่ายรูปและย้อนรอยประวัติศาสตร์กันค่ะแอบคิดว่าใครที่ชื่นชอบประวัติศาสตร์ก็น่าจะชอบสถานที่แห่งนี้นะคะ และอีกอย่างประเทศฮังการีก็มีสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆอีกมาก ใครที่ยังไม่เคยได้ไปเที่ยวก็จดประเทศฮังการีไว้เป็นตัวเลือกในใจก็ได้นะคะ วันนี้แอดก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องอะไร ทุกคนติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้แอดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ